กำลังจะทำการซ่อมไมค์ลอยนะครับเพื่อนๆ เสียบปลั๊กเข้าแล้วมีเสียงอ้อออกไปอะไรเนี่ย PROEURO TECH นะ โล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 เสียงเสียงดังอยู่นะครับแต่ดังเบานะ เป็น เจ็ดเจ็ดเจ็ด ทู นะครับ เปิดฝาหมุนน็อตออกมาเห็นเป็นแบบนี้นะผมก็คงจะต้องไปไล่หาดู C ตัวไหนมันมีปัญหานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ นะครับ มีเสียงอ้อนะครับรู้สึกว่าจะเป็นพวก C มีปัญหาแล้วล่ะนะครับเสียงดังได้นะแต่เบานะครับอีกตัวหนึ่ง ไมค์อีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่มีสัญญาณขึ้นมาเลยนะดูไมค์ตัวนี้นะดูไมค์ตัวนี้จะมีสัญญาณขึ้นมาตรงนี้นะ นะครับ เห็นไหม แต่ว่าอีกตัวไม่ได้เลย ตัวไม่ได้นะครับ มีเสียงสัญญาณรบกวนอีอีตลอดนะครับ มันเป็นที่ C นะครับเพื่อนๆ C นะ C เยอะๆเนี่ย C ตัวไหนบ้างก็ไล่ๆหาดูเลยทีนี้มันเยอะถ้าเป็นไปได้ก็โลนหมดเนี่ย เนี่ยแต่ตัวนี้ไม่มีไม่มี
มาหมุนมันก็มีคือเก่า
อ่าเห็นไหมครับ ไม่มีคลื่นอะไรขึ้นมาเลย แต่ก็ดังนะแต่สัญญาณลูกคลื่นไม่มี เออ
พวกซิ่งซ่ามาหมุนกำลังขึ้น
เออ
เก่ามาโยกมา
ก็แต่ว่ามันจันทร์นู่นแหละ นะครับผมคงไล่ C ก่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยวเออผมโละตัวไหนเพื่อนๆค่อยดูแล้วกันนะผมเอาออกหมดละน้ำมูนี่นะ <laughs> นะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำการเปลี่ยนโละ C ออกไปนะครับแต่ที่แน่ๆอยู่แล้วนะ C ก็เสื่อมกันแทบทุกตัวแล้วล่ะนะครับเพื่อน ถ้าเป็นไปได้ก็โละออกหมดนะมีกี่ตัวก็หมดนะขาวๆเลยพวกนี้เอาออกหมดเลยนะนะครับถ้าเป็นของเพื่อนแล้วพอมีเวลาก็ทำมาหมดเลยแต่ว่าในส่วนนี้ผมจะเอาในส่วนที่จำเป็นแล้วก็ใช้ได้เนี่ยเขาจะจัดงานแข่งฟุตบอลอยู่ในนี้ไม่ไม่ดังนี่จะใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีต่อจากนี้ไปให้มันใช้ได้เนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับนี่งานเตะฟุตบอลเนี่ยเบลิงเนี่ยนะครับโอ้ยไม่ไม่ดัง นะครับเดี๋ยวผมดำเนินการก่อนหนึ่งตัวสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกโอ้ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย การทำงานในการโละ C ก็ไม่มีอะไรมากมายนะเพื่อนก็แค่เอ่อเราบัดกรีอย่างนี้นะนะครับเอา C ออกนะครับเอา C ตัวที่มันเสื่อม มากๆออกนะครับ มันต้องให้ความร้อนแบบนี้ทั้งสองขาแบบนี้นะ เพื่อนๆก็ต้อง ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใจเย็นนะครับ ถ้ามันเอ่ออย่างเงี้ยนะถ้าเรารีบไปงัดมากเกินไปอะไรวงจรมันจะลอกนะเพื่อนนะ นี่นะครับ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ อย่างนี้นะครับ เออทำอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมวิธีการเอาออกนะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับให้ความร้อนแบบนี้นะแล้วทีนี้มันก็ละลาย อาจจะป้อนตะกั่วเข้าไปบ้างเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็เขี่ยออกอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาซีตัวใหม่มาใส่นะครับแค่นั้นเองทำไปนะครับเพื่อนๆแล้วทีนี้ก็ล้างก่อนที่จะใส่ซีเนี่ยล้างแบบนี้นะครับเอาเอาสำลีเนี่ยชุบทินเนอร์แล้วก็เช็ดนะครับคนที่ทำงานเกี่ยวกับ Electronic ได้ต้องมีความมุ่งมั่นนะครับ มีความมุ่งมั่นนะครับ โมเมนต์ว่ามีมุ่งมั่นนะครับ อันไอ้อันคอยมีมุ่งมั่นอยู่ไอ้คอยใส่มาสามปีแล้วมุ่งยังกลางกันยุ่งได้ว่าท่านขาดจากหูอยู่อันนั้นมันมุ่งมั่นเฮ้ยมันโมเมนต์มุ่งมั่นโอ้ ก็ตัดขามันออกมันก็สีเหียนเหียนแน่หน่อยนะครับ เออแล้วทีนี้ก็เอา สมมุติว่าเราจะใส่ตรงนี้นะ ไม่โฟกัสเลยเนี่ยฮะ เออนะครับสมมุติว่าจะใส่ตรงนี้นะครับ เอ่อจุดลายๆของมันเนี่ยเป็นจุดขั้วลบนะครับแล้วก็เพิ่มตะกั่วเข้าไปที่พื้นผิวแบบนี้แล้วก็เคลือบขาซีนะด้วยตะกั่วอากาศหนาวมากนะครับเวลานี้ นี่ครับจุดลบลบซี ก็จะอยู่ลายๆนี้นะครับ เออตามสัญลักษณ์ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับการใส่ซีจัดให้ตรง มีแค่นั้นนะฮะโละซีออกนะครับ จบข่าวแล้วเนี่ยอ่านะครับในกรณีโละโละอย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาด้านนี้ก่อนนะห้าตัวนี้ดังแน่นะครับดังดังแล้วนะครับ ถ้าอย่างนี้ต้องดังแน่ๆนะครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ดังจริงหรือเปล่านะครับ เอ่อในกรณีที่เพื่อนๆต้องการความเร่งรีบนะครับ
โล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 
นะครับแต่ว่าเสียงหอนเสียงอะไรยังอยู่นะฮะนะครับแค่นี้เพื่อนก็รู้แล้วนะครับถ้าเสียงเบานะเวลาไปออกหน้างานเอ่อไมค์ไม่ดังซ่อมหน้างานเอาอย่างนี้ก่อนดังร้องเพลงก่อนแล้วค่อยมาโละรายละเอียดต่อได้โละแค่นี้นะฮะ เนี่ยครับเช่นนี้ครับเอางี้ดังแล้วนะครับ อย่างอื่นค่อยว่ากันนะครับแล้วอื่นคืออาการอื่นต่อไปนะอาการไม่ปิดสเกลบ้างอาการไม่มีคลื่นสัญญาณขึ้นบ้างอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปต่อนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเสียงมันเบาแล้วอยากจะ ให้มันร้องเล่นงานได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็เอาเงี้ยพอแล้วไปแล้วครับ
เสร็จหรือยังคะ
นี่เห็นไหมครับ
จะใช้งาน
นี่โละซีโละอะไรออกนะครับเยอะแยะเลยนะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับนี่ แล้วเราก็ลองเครื่องนะครับลองเครื่อง ตัวไหนมีฐานฐานมีสุดเดียวยังว่าโอ้ยฐานมีสุดเดียวนะครับ
โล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 เร่งเสียงได้เร่งเสียงได้โลโล โลโลโลเออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โลโลโลทำสี่โลทำสี่โลโลทำสี่
เห็นไหมครับดังนะครับนะดังนะ นี่ก็ ลองไมค์ตัวนี้แบตเตอรี่มีอันเดียวนะคู่เดียวนะครับนะ นี่ก็อีกข้างหนึ่งนะเสียงวีวีวาวาก็หายละอ่า
เร่งเสียงได้เร่งเสียงได้ลดเสียงได้โลโลตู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 อยู่ไหนตูตูอ่ะใช้งานได้นะครับ
แล้วทีนี้นะครับก็อย่าลืมเทซีพวกนี้ออกมานะเพื่อนเทออกมาเลย เนี่ยเห็นไหมครับ เทออกมาโอเคนะครับนะโอเคมันจะเสร็จแล้ว นี่ก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูการแข่งขันฟุตบอลนะครับเพื่อนๆคักหลายสองสนามนะครับนู่นสนามหนึ่ง นี่ก็อีกสนามหนึ่งนะครับ ผู้คนนะ คนดูล้นหลามเลยนะครับล้นหลามเลยเต็มไปด้วยคนเลยนะครับนะไม่มีที่ยืนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม สุดยอดจริงๆเลยนะครับนะ บรรยากาศครับพี่น้องครับเออบ่ธรรมดาครับ โอ้รถไฟกับกำลังสีแลนพี่น้องโอ้มีหลอดหอดรถไฟเลยพี่น้อง โอ้อยู่ไกลๆหมด เขามีการจัดงานครับอยู่ในนี้ เป็นงาน งานอะไรวะเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับเนี่ย การงานนี้อย่างของเขาเจ้าไม่รู้นะครับมีการแข่งขันฟุตบอลนะเนี่ย มีสองสนามนะครับเวลานี้ แล้วก็มีชิงช้าม้าหมุนด้วยนะครับนะ ผมก็มานั่งอยู่ตรงนี้แหละนะครับ มาดูบรรยากาศไปนะครับสบายๆนะครับนะช่วงนี้ อีกไม่นานก็จะกลับไปทำงานเช่นเดิมแล้วนะครับนะ นี่ธรรมดานะครับ นี่นะครับผู้จัดงานก็ผู้รับเหมาก็จัดงานก็กำลังประดับประดาไฟนะครับนะณบริเวณนี้นะครับนะ มหกรรมสินค้าก็อยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ผมก็มานั่งดูเตะฟุตบอลนะครับอากาศหนาวนะผมมานั่งตากแดดอุ่นๆหน่อยนึง ก็จะกลับไปทำงานต่อนะครับเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศในส่วนของอำเภอเลิงนกทานะครับ นี่เลยนะครับนี่ก็คืออาคารเทศบาลนะครับ ออกไปนี่ก็สถานีตำรวจนะครับนะ ตอนนี้ก็ที่ดินนะครับ สำนักงานที่ดินนั้นก็อำเภอนะครับสำนักงานอำเภอติดต่ออะไรก็มานั่นแหละ ไปรษณีย์ก็ถัดกันไปนั่น เอ่อแล้วทีนี้ตรงนี้นี่กศนนะกศน ไอเสานี่เสาโทรศัพท์โทรแก๊ป <laughs> โอ้นะครับ ว้าว้าไม่ใช่ธรรมดานะครับมีรถไฟปูนๆด้วยนะครับ โอ้ไปหาทำงานอยู่ก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อฟุตบอลถึงไหนแล้วเนี่ยเออนะครับไปทำงานก่อนเด้อบัดนี้ นะครับ พบกันคลิปหน้าครับ ทำงานต่ออีกสักสี่ห้าอันก่อน